ดี บี eFootball
สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่งเติมเกม eFootball Mobile ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วทันใจ ผู้ติดตามรวมมากกว่า เจ็ดหมื่น คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดใต้คลิปเด้อ
กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง ดี บี eFootball นะครับผม ในวันนี้นะครับจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศครับ eFootball สองพันยี่สิบหก คู่ที่สองนะครับผมโดยจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณต้าจากระพบนะครับจากคลับพอสเปอร์หรือว่า พี เอส พี เอส ที เจ เค พี นะครับจะเจอกับคุณเชนลาเชนนะครับจากคลับพอสเปอร์เช่นกันแหละครับผมเป็นพอสเปอร์ดาร์บี้แมตช์นะครับคู่นี้สถิติของทั้งสองคนในรายการ ดี บี นะครับทางด้านคุณเชนด้านซ้ายมือครับผมเข้าชิงไปหกครั้งได้แชมป์มาสองสมัยแล้วก็รองแชมป์อีกสี่ครั้งนะครับเป็น top rank อันดับสามสิบแปดนะครับในรายการ ดี บี ส่วนฝั่งคุณซันต้านะครับเข้าชิงไปสองครั้งได้แชมป์มาหนึ่งสมัยแล้วก็รองแชมป์อีกหนึ่งครั้งนะครับผมเป็น top rank อันดับห้าสิบเก้านะครับในรายการ ดี บี เอาละครับคู่ชิงคู่นี้เป็นพอตเปอร์ไดมี่แมตช์เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จเดี๋ยวไปรับชมกันครับผม เอาละครับเดี๋ยวมาดูแล้วมาเตะฝั่งคุณลาเชนก่อนนะครับมาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม long ball counter ผู้รักษาประตูปีเตอร์ชไมเคิลคู่เซนเตอร์ฟันไดยินคู่กับคันนาวาโรแบ็กซ้ายจะเป็นเปาโลมอนินี่แบ็กขวาจะเป็นตูรามกลางรับนะครับจะเป็นเวล่าแล้วก็กลางด้านซ้ายจะเป็นซีดอฟกลางลุกด้านขวาจะเป็นเน็ตเวทนะครับผม และสามหน้าเป้าครับผมเกเรเบลด้านขวาด้านซ้ายจะเป็นซามูเอลเอโต้ส่วนตรงกลางจะเป็นลุดกุลลิตหน้าต่ำ false nine นะครับผม ส่วนสิบเอ็ดตัวจริงของคุณซานต้านะครับมาในแผน ห้า สอง สาม long ball counter ผู้รักษาประตูปีเตอร์ชไมเคิลสามเซนเตอร์แบโกมี่ฟันไดตูรามด้านขวาจะเป็นฟิบลามด้านซ้ายจะเป็นจอร์ดี้อัลบาคู่กลางรับนะครับจะเป็นมาเกเรเด้ยืนคู่กับเวล่าโอ้โหแน่นปึกเลยครับคู่กลางและสามหน้าเป้านะครับด้านซ้ายจะเป็นเอโต้ด้านขวาจะเป็นเกเรตเบลแล้วก็ตรงกลางจะเป็นลุดกุลลิตหน้าต่ำ false nine เช่นกันนะครับ สวัสดีครับ ดี บี ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่ชิงชนะเลิศฮะ ดี บี eFootball สองพันยี่สิบหก นะครับผมเอาละครับเกมกำลังจะเริ่มคู่นี้ พอพอพร้อมแล้วนกหวีดดังเวลาเดินนะจะเป็นคุณซานต้าละครับจะได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีขาวแดงส่วนคุณลาเชนนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีน้ำเงินล้วนนะครับผม เอาครับคู่ชิงคู่นี้เป็นพอตเปอร์ดามี่แมตช์แล้วครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมาจากคลับเดียวกันจากพอตเปอร์ พี เอส พี นะ เอามาดู play แรก long run and chip มาก่อนนะฝั่งคุณซานต้า tap in ลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับแต่ว่าต่อให้ยิงเข้าไปก็น่าจะโดนจับล้ำหน้าไปก่อนครับ ดูครับลูกนี้ปาดเข้ามาแค่แกเรตเบลแล้วครับถลำไปแค่นิดเดียวเท่านั้นนะลูกนี้ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีครับทางด้านคุณซานต้าได้ทักทายไปก่อนแล้วครับ เอาครับตั้งเตะขึ้นมาทางด้านคุณลาเชนครับ เตะยาวขึ้นหน้ามา เก็บได้ครับมาที่เน็ตเวท ลุดกุลิตครับผมดึงจังหวะ double touch โยกมาสวยจ่ายมาแล้วครับตรงนี้แกเรตเบลจ่ายช่องออกมาลูกนี้ยังไม่ถึงครับ ยังจบไม่ได้เหมือนกันฟานไดครับ ฝั่งคุณซานต้าลูกนี้มาไม่ดีเท่าไหร่ครับซีดอฟ เก็บได้ จ่ายยัดออกมาที่เอโต้ซีดอฟอีกครั้งหนึ่งตัดเข้าในมาแล้วครับลุดกุลิตจ่ายช่องขนาดมาที่แกเรตเบลติดเซฟโอ้โห ยังยัดน้ำหนึ่งไม่ได้ครับเพนี้ ดูอีกครั้งครับ เล่นกันสั้นๆ one two ครับโอ้โหแล้วก็ยิงตามน้ำแต่ว่ายังเป็น super save ของปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ ทำให้ยังนับหนึ่งไม่ได้ทางด้านคุณเชน เป็นเตะมุมกดดันต่อเนื่องครับจะเล่นโดยเน็ตเวท แหมเตะมุมเนี่ยเปิดโคตรจะยากครับภาคนี้ต้องปรับจังหวะกันเยอะเลยนะลูกนี้ลองเปิดเข้ามาก็ยังไม่ได้ขึ้นโมครับแต่ซีดอฟเก็บแถวสองตวัดกลับไปก็ยังเป็นลูกเตะมุมครับของคุณลาเชนได้กดดันต่อเนื่องแล้วครับ ดูครับลูกเตะมุมลูกนี้ไม่ได้โมงนะแล้วก็เป็นซีดอฟเก็บแถวสองหวดตามน้ำเข้าไปแต่ว่ายังฉลับบล็อกครับ เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับจะเล่นโดยเน็ตเวท จะเปลี่ยนหรือเปล่าครับ เปิดเข้าไปลุ้นเหมือนเดิม ซ้ายทีขวาทีครับลูกนี้มาที่อาราโคได้ขึ้นโขกแต่ว่าตกจังหวะนี้เขียวมาก่อนนะครับโอ้โหเวลาตกเนี่ยบอลมันย้อยน่ากลัวนะ มาครับ ฝั่งคุณซาต้าตัดได้จะได้สวนแล้วครับลูกนี้ทิ้งพื้นที่ให้กับรุดกุลิตเล็บกุลุดจี้ออกมาด้านซ้ายไปต่อแต่ว่าลูกนี้โอ้โหโดนอาราโคครับแม่ปั๊มไปได้ครับ ทางด้านคุณซานต้าเนี่ยคว้าแชมป์มาแล้วนะหนึ่งสมัยตั้งแต่ eFootball ภาค สองพันยี่สิบสี่แล้วครับส่วนคุณเชนเนี่ยคว้ามาแล้วสองสมัยนะ eFootball สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งครั้งแล้วก็ eFootball สองพันยี่สิบห้า หนึ่งครั้งแล้วครับ รองแชมป์อีกสี่ครั้งนะบอกเลยว่ารองแชมป์บ่อยมากทางด้านคุณเชนลาเชน เอาครับมาดูฝั่งคุณซานต้าลูกนี้ไม่ได้ขึ้นโมครับคันนาวาโรโมงช่องหลังไปก่อน เป็นลูกเตะมุมของคุณซานต้ากันบ้างครับ จะเป็นฟิบลาบอลด้วยเท้าขวาจะโค้งเข้าหากรอบประตู หรือว่าจะมีลูกสูตรหรือเปล่าเลือกจะวาดโค้งๆมาที่ตูลามติดเซฟโอ้โห จังหวะสองแล้วก็โอ้โหลุดกุลิตไปเก็บบอลลูกนี้ก็ทำลั่นไปครับ เป็นลูกตั้งเตะเข้ามาแล้วครับแบบนี้โอ้โห กะจะได้เตะมุมแต่ว่าลุดกุลิตเนี่ยเลือกจะไปเล่นนะสุดท้ายก็ทำบอลลั่นไปเองครับ เตะยาวขึ้นหน้ามา ซีดอฟเก็บได้ งัดมาลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับแบโกมี่เปลี่ยนมาก็ยังไม่ดีเหมือนกันครับ บอลมาเข้าทาง ตูลาม มาที่เน็ตเวท วนเข้าในมาสวยแล้วครับลูกนี้ลุดกุลิตตอกส้นมาเล่นกันสั้นๆเอโต้ลูกนี้เดินปั๊มไปจังหวะสองยังเก็บแถวสองได้ลุดกุลิตดึงจังหวะโยก double touch เอาละครับได้สร้างจังหวะโอ้โหลูกนี้แม่ โดนเวลาปั๊มไปครับทำให้ยังไม่ได้จบเหมือนกันจะเป็นเกมสวนของคุณซานต้าแล้วครับ quick counter ฟิลิปลามมีเพื่อนวิ่งไปแล้วครับมาที่เกเรตเบลด้านในมีเพื่อนรอสองคนวนซ้ายวนขวามาที่ฟิลิปลาม cross เข้ามาได้ขึ้นโค้งหรือเปล่าแล้วก็มาที่เอโต้เรียบยังอยู่โอ้โห ยังยังขึ้นหนึ่งไม่ได้เหมือนกันครับทางด้านคุณซานต้าจักรภพ โอ้โหดูว่าพวกนี้ขึ้นโขกไม่ได้จังหวะสองซ้ำก็ยังไม่ได้นะครับโอ้โห เอาครับยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะคู่นี้ยังไม่มีประตูเกิดขึ้น แต่ว่ารูปเกมโดยรวมเนี่ยถือว่ามันมากครับคู่นี้ ถือว่ามีจังหวะทั้งคู่นะ เอาครับเกมไปกันต่อครับ เน็ตเวดโดนชนล้มไปผู้ตัดสินบอกว่าเล่นต่อไปครับไม่ฟาวล์มาเกเลเล่ออกซ้ายมาที่จอร์ดี้บาลองงานให้กับลุดกุลิตเอาละครับถึงบอลก่อนตวัดกลับเข้ามาในลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับเป็นคานาวาโลครับยังอ่านได้ดี เน็ตเวดเปลี่ยนออกซ้ายมา ซีดอฟลุดกุลิตเบิร์นวันซูลูกนี้โอ้โหเกือบจะเป็นเมตาช่องนะครับแต่ว่ายังอ่านได้ดีครับทางด้านคุณซานต้า เอโต้ ลุดกุลิตวนกลับมาตั้งกันใหม่ที่เวลาครับโอ้โห แม่เห็นเมื่อกี้ไหมครับ จะส่งแล้วแต่ว่ายกเลิกส่งนะโอ้โหถือว่านิ้วไวมากครับแต่มาดูจังหวะนี้ double touch ได้ใส่สายแล้วก็โอ้โหเฉียวศอกไป ก็ยังนับหนึ่งไม่ได้อีกครับเพนี้ ดูอีกครั้งครับ ตอกส้นมานะแล้วก็เป็น double touch เมตาอีกแล้วแต่ว่าเฉียวศอกไปนิดเดียวเท่านั้นนะตรงนี้ทำให้คุณเชนเนี่ยยังนับหนึ่งไม่ได้เหมือนเดิมครับโอ้โห ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้สามสิบสามนาทีผ่าน แม่ ของคุณเชนเนี่ยมีจังหวะให้เห็นสองครั้งแล้วนะที่ว่ากดส่งแล้วก็ยกเลิกส่งเนี่ยมันเป็นลูกเล่นที่พิโคจัดมาให้ใหม่แล้วครับปกติเนี่ยจะมีแค่ยกเลิกยิงครับแต่ว่าตอนนี้มียกเลิกส่งด้วยนะครับ แล้วก็คุณเชนเนี่ยใช้เห็นไปสองรอบแล้วนะในเกมนี้ เอาครับเปลี่ยนออกมาแกเรเบลเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ครับมาที่ซีดอฟงัดออกมา โมงเช็ดกันอยู่กลางอากาศบอลจังหวะสองมาเข้าทางฝั่งคุณซานต้าจากคภพเอาละครับได้สร้างจังหวะเอโต้เปลี่ยนออกซ้ายมาแต่ว่าสั้นไปหน่อยแต่ยังแก้ไม่ได้ครับมาที่จอร์ดี้เอาบาวาดเข้ามาได้ขึ้นโค้งหรือเปล่าแล้วก็หลุดออกหลังไปฮะ เป็นลูกเตะมุมอีกแล้วแล้วก็อีกครั้งหนึ่งของคุณซานต้าจากคภพครับโอ้โห แม่ เตะมุมบ่อยมากคู่นี้ ฟิลิปลาฟคนดีคนเดิมวาดเข้ามาโค้งๆเป็นตูลามได้ขึ้นโค้งโอ้โห เป็นตูลามนะครับที่ยืนคุมหน้าเส้นไว้โอ้โหถ้าไม่มีตูลามนะบอกเลยว่าตรงตาข่ายอย่างแน่นอนนะลูกนี้ โอ้โหเกือบไปครับ เอาครับเป็นลูกทุ่มเข้ามาฝั่งคุณซานต้า ตบกลับมาที่จอร์เดียบา มาเกครับลุดกุลิตตบขับเข้ามาในลูกนี้ยังไม่ได้ยิงครับแหมหัวตามน้ำเข้าไปครับ มาเกเลเล่ครับลูกนี้ จ่ายมาได้สวยแต่ว่าจังหวะสองเก็บไม่ได้นะครับ จะเป็นเกมสวนของคุณเชนหรือเปล่าครับ
Two added minutes has been indicated.
เกเรเบล เน็ตเวทช้าไปหน่อยแล้วก็ทด two minute time สองนาทีต่อจากนี้ไปในช่วงท้ายครึ่งแรกครับจะมีใครได้ประตูขึ้นนำก่อนหรือเปล่าครับเอาครับลูกกุลิตไหลช่องออกมาลูกนี้ก็ยังเป็นตูลามยังอ่านได้ดีอะ จะเป็นเกมสวนทันหรือเปล่าของคุณเชนลาเชน ยกออกมาที่เน็ตเวทผู้ตัดสินบอกว่าเล่นต่อไปครับยังให้ได้เปรียบอยู่ตบกลับมาลูกนี้ก็ยังไม่ได้จบ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาในครึ่งแรกไปเลยครับ สี่สิบห้า นาทีคู่นี้ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับแม่ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์โอกาสเนี่ยยิงสามครั้งเท่ากันเลยนะครับแต่ว่ายังนับหนึ่งไม่ได้กันทั้งคู่ เอาละครับกลับมาชมกันต่อในช่วงครึ่งหลังครับไม่ต้องรอนาน ไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับคู่นี้ โหม่งชงออกมาที่เอโต้จ่ายช่องลุดกุลิตลูกนี้ก็ยังไม่ถึงครับยังติดฟันได คุณซานต้าจะสวนแล้วครับแบบนี้เอโต้ดึงจังหวะหนึ่งมาที่ลุดกุลิตกลับมาที่เอโต้อีกครั้งหนึ่งครับไหลช่องออกมายังติดเน็ตเวทนะแม่ตรงกลางทั้งคู่เนี่ยถือว่าแน่นมากนะ ครับฝั่งคุณซานต้าตัดมาได้อีกแล้วครับลุดกุลิตวนจ่ายช่องขนานมายังติดอาลาวโคโอ้โห ยังอ่านไว้ได้ดีครับเพนี้ มาต่อครับลองงัดยาวๆมา ลูกนี้ก็น่าจะลึกเกินไปครับฟันได้เก็บกินสบาย เตะหวดกลับมาเลยครับลุดกุลิตเช็ดมาได้สวยแกเรตเบลดึงจังหวะหนึ่งไหลขวาออกมาที่ฟิลิปลามแกเรตเบลอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ถึงครับยังไม่ได้ครับเพลงนี้แต่ลูกนี้ฝั่งคุณเชนก็จ่ายเสียไปเหมือนกันมาต่อที่ฝั่งคุณซานต้าแล้วครับซานเอ๋ยซานต้าจี้ออกมาด้านซ้ายเอาละครับจอร์ดี้บามีพื้นที่ไล่คอร์สเข้ามาลูกนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นโมงจังหวะสองเก็บได้หรือเปล่าจะเป็นคุณเชนเก็บได้แล้วครับแบบนี้จะได้สวนจ่ายออกมาที่เน็ตเวทมีพื้นที่มีเวลาลุดกุลิตรออยู่ด้านใน fake shot ไปต่อแล้วก็ปาดกลับมาที่ลุดกุลิตเรียบลอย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 โอ้โห เอาจนได้ครับทางด้านคุณเชนลาเชนครับโอ้โห ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากลุดกุลิตฮะ ดูอีกครั้งครับเน็ตเวทจี้มา fake shot ไปต่อแล้วก็ปาดให้กับลุดกุลิต tap in แบบนิ่มๆเช็ดเสาเข้าไปเลยครับตรงนี้โอ้โห เอาครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับเกมเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นนะเป็นทางด้านคุณลาเชนะขึ้นนำไปก่อนนะโอ้โหเกมมาเปิดในช่วงครึ่งหลังแล้วครับคู่นี้ เอาครับเกมไปกันต่อ เอโต้วันชูออกมาลุดกุลิตมาต่อเนื่องจี้ออกมาแล้วก็จบที่ลุดกุลิตโอ้โห เขาเรียกว่าได้ใจแบบนี้ประตูที่สองของคุณเชนับจากลุดกุลิตคนดีคนเดิม แม่ ไหลแล้วครับลูกแรกมาลูกสองมาต่อเลยครับโอ้โห ดูอีกครั้งครับลุดกุลิตจ่ายช่องเอโต้ส่งให้ลุดกุลิตหลุดเดี่ยวมาจี้มาคนเดียวแล้วก็ยิงโอ้โหยัดไปเลยครับที่เสาแรก โอ้โห เอาละครับสองประตูต่อศูนย์ครับดูอีกครั้งครับเอโต้ไหลช่องครับโอ้โห วิ่งยังไงก็วิ่งไม่ทันนะเมตาภาคนี้เนี่ยใครมีความเร็วเนี่ยถือว่าโอ้โหพอหลุดปุ๊บก็คือหลุดเลยครับ <laughs> เอาครับสองประตูต่อศูนย์ครับที่คุณเชนหนีห่างออกไปครับ ได้ประตูแบบสองลูกรวดเลยครับตอนนี้โอ้โหสองประตูในสองนาทีเลยนะ แบบนี้ก็จะเป็นงานแก้ของคุณซานต้าจากภพแล้วครับโอ้โหมาดูกันว่าจะแก้ได้ดีแค่ไหนครับจะตีไข่แตกได้หรือไม่นะ ลูกแรกเนี่ยต้องมาก่อนแล้วครับ เอาครับหน้าจอเนี่ยเป็นของคุณเชนลาเชนนะครับผม มีการเปลี่ยนลุยซัวเรสครับแล้วก็อุสมานเดมเบเล่นะนี่เป็นว่าที่เต็งหนึ่งบัลลงดอร์ของปีนี้นะครับโอ้โหถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับ พาปารีสเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ยูฟ่าสมัยแรกของตัวเองได้สำเร็จแล้วครับโอ้โหถือว่าโคตรโหดครบเครื่องสำหรับเดมเบเล่ในปีนี้เนาะ เอาครับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับทางด้านคุณลาเชนเดี๋ยวรอฝั่งคุณซานต้าสักครู่ครับ ระหว่างรอนะครับภาค สองพันยี่สิบหก ครับใครสนใจสมัครลงแข่งขันรายการ ดี บี นะครับก็มาสมัครกันได้นะครับผมที่เพจ ดี บี eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับหรือว่ากดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้ผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับมาสมัครกันเยอะๆเด้อ
Substitution for Ajax, Eto'o.
เอาละครับเปลี่ยนตัวเสร็จเรียบร้อยครับกลับมาชมกันต่อจะเป็นการแก้ของคุณ
Number seventeen, Bale.
ซานต้าจากคภพแล้วครับมาดูกันว่าจะแก้ได้ดีแค่ไหนจะกลับมาได้หรือไม่ครับ
Number eight, Gullit. Number fifteen,
ลูกแรกเนี่ยต้องมาก่อนนะบอกเลย
Makelele. Number sixteen,
เอาครับลูกนี้ตัดมาได้ครับมาที่โมเมซาลา
coming on the field,
เวลาตอกส้นมาโรนัลดิโญ่
number nine,
กลับมาที่ยูวันครับไหลช่องหรือเปล่าลูกนี้ไหลออกมาก็ยังไม่ดีครับ
Suarez. Number eleven, Mbappe. Number fourteen,
เกมไปกันต่อลุยโซเลสมงโชมา อุสมานเดเบเล่
Number twenty,
เปลี่ยนออกซ้ายมาที่ซีดอฟวนกลับมาไหลไม่ถนัดเท่า
Ronaldinho. Number ten,
นวงเท่าไหร่แต่ลูกนี้ต้องจ่ายครับ แต่ว่าไม่ดีเหมือนกัน
Substitutions taking place.
โมเมดซาลาห์ลุยโซเลสไหลขนานมาที่โยวันครับหลุดเดี่ยวจี้ออกมาแล้วก็ลูกนี้ได้ใส่ขวาโอ้โหไม่ได้ใส่ แล้วก็เป็นจุดโทษครับโอ้โห แล้วก็เป็นใบแดงด้วยครับโอ้โห red card อะแม่ผู้ตัดสิน อาเราโคครับโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปครับลูกนี้ ดูว่า โอ้โหโยวันครับจี้มากำลังจะยิงครับโอ้โหเราโคล้มตัวสไลด์แบบไม่โดนเลยครับไม่โดนบอลเหรอไม่โดนคนนี่โอ้โหเหลือจะเชื่อ เอาครับโอ้โหใบแดงจะมีผลต่อเกมหรือเปล่าครับแบบนี้ฝั่งคุณลาเชนต้องปรับเปลี่ยนแล้วครับโอ้โห เปลี่ยนมาเล่น สี่ สอง หนึ่ง สาม นะเอาทางด้านฟันไดครับลงมาแล้วก็เอาซีดอฟออกไปครับผมเพื่อมายัดกองหลังเนี่ยให้มันแน่นขึ้นนะตอนนี้โอ้โหเหลือสิบคนครับเล่นยากแล้วครับคุณลาเชน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะยันสกอร์นี้ไว้ได้หรือไม่เนาะ ยังไม่เสร็จครับเอาลุดกุลิตลงมาต่ำด้วยครับแพ็กเกมรับไว้ก่อนเพราะว่านำอยู่สองตรงสองตรงนะตอนนี้ ถือว่ายังได้เปรียบอยู่แล้วครับ เอาแล้วครับเรากลับมาชมกันต่ออีกเวลาที่เหลือ จะเป็นโอกาสของคุณซานต้าจากกระภพครับจะตีไข่แตกได้หรือไม่จากลูกจุดโทษ
Substitution.
รับชมหลุยส์ซัวเรสย่องเข้าไปลูกนี้โอ้โห ยังยังตีไข่แตกไม่ได้โอ้โห คุณเชนก็เดาใจแล้วครับซื้อตรงกลางส่วนคุณซานต้าก็ยิงไปตรงกลางนั่นแหละครับทำให้ยังขึ้นหนึ่งไม่ได้เกมไปกันต่ออุสมานเดมเบเล่ยังไม่ดีครับ ฝั่งคุณซานต้าจะได้สวนจ่ายออกมาที่โรนัลดินโญ่มาที่เอ็มบัปเป้อีกครั้งหนึ่งหลุยส์ซัวเรสดึงจังหวะโยวันครับหลุยส์ซัวเรสจี้ออกมาได้ใส่ขวาเลียบชนเสายังอยู่โอ้โหไอเสาไอเสาอีกแล้วไอเสาบัดซบโอ้โห เอาเกมไปกันต่อได้บุกต่อเนื่องครับมีตัวผู้เล่นที่มากกว่าตอนนี้ได้ใส่ขวาเลียบลอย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 โอ้โหเอาจนได้นะครับ ดูว่าตรงนี้งัดยาวๆมามงชงกันสั้นๆ double โอ้โหไม่มี double touch ด้วยครับยิงขวาแบบดื้อๆไปเลยครับตรงนี้ ดูอีกครั้งครับจอร์ดี้ยาบาฟเตะยาวขึ้นหน้ามาแล้วก็โยนครับโมงเช็ดออกมาเอเป้จับหนึ่งจังหวะจับด้วยซ้ายใส่ด้วยขวาบอลเสียบตาข่ายไปครับลูกนี้ เอาครับหนึ่งประตูต่อสองที่คุณซานต้าไล่มาแล้วครับกลับคืนสู่เกม ตัวผู้เล่นเนี่ยน้อยกว่านะครับทางด้านคุณราเชนเนี่ยโอ้โหแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนละครับบวกกับเวลาที่ยังเหลือเยอะพอสมควรนะตอนนี้ เอาครับมาดูกันว่าคุณราเชนจะยันสกอร์นี้ได้หรือไม่ครับหลุยส์โซเลสออกมาอุสมานเดมเบเล่ดุมฟี่กลับมาที่อุสมานเดมเบเล่จี้ออกมาแล้วก็เรียบยังอยู่โอ้โห ติดเซฟ เซฟได้เหลือจะเชื่อจ้าครับลูกนี้ โอ้โหเซฟได้ไงวะน่ะ เอาครับยังหนีห่างออกไปไม่ได้ครับ เกมไปกันต่อแบบนี้ แต่ว่ามีการหยุดปรับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งครับในคู่นี้ โอ้โหคุณราเชนะแม่เกือบจะนับสามได้เนาะ ถ้าได้ประตูสามเมื่อกี้เนี่ยจะเล่นง่ายขึ้นเลยครับแต่ว่าผู้เล่นก็ยังเหลือน้อยกว่าอยู่ดีนะ เอาครับแบบนี้ก็ยังเป็นโอกาสของคุณซานต้าแล้วครับ โอเคครับเรากลับมาชมกันต่อ เปลี่ยนคนเตะมุมเป็นอุสมานเดมเบเล่ทางด้านคุณราเชน เอาครับจะมีลูกสูตรหรือว่าจะเล่นสั้นหรือเปล่าครับ อุสมานเดมเบเล่ครับย่องเข้ามาเป้าหมายอยู่ที่ดุมฟี่ยังไม่ได้มงฟันได้มงโชมา โรนัลดินโญ่ครับจะเป็นเกมสวนของคุณซานต้าจากละพบแล้วครับแบบนี้ มาที่โมเมดซาร่าอีกครั้งหนึ่ง ดึงจังหวะหนึ่งครับรอเพื่อนเติมมาแล้วเอาละครับโมเมดซาร่าจี้วนกลับเข้ามาซ้ายแต่ลูกนี้โอ้โห แม่ยากไปหน่อยครับมากหลายจังหวะไปหน่อยลูกนี้ทำให้ยังไม่ได้จบ ดุมฟี่ลุยส์โซเลสสิงพื้นที่กับอุสมานเดมเบเล่จี้ออกมาแล้วก็ลูกนี้โอ้โหฟันไดยังอ่านได้ดีครับยังแย่ขาสกัดมาได้ครับ เอาครับฝั่งคุณลาเชนมาต่อเนื่องครับอยู่วันครับจับดึงคึงพลิกออกมา เวลา ยัดกลางมาที่ดุมฟี่ลูกนี้เล่นวันทูเอาละครับสร้างจังหวะแล้วก็หลุดเดียวมาที่อุสมานเดมเบเล่ติดบล็อกโอ้โห ยังอยู่ยังขึ้นสามไม่ได้ครับแม่เกมไปกันต่อจะเป็นโอกาสของคุณซานต้าแต่ลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับ อ๋อฝั่งคุณราเชนลองงัดยาวๆขึ้นหน้ามาแล้วก็ลูกนี้ก็ลึกเกินไปจอเดียบาหวดกลับมาแต่จังหวะสองมาเข้าทางฝั่งคุณราเชนจะได้ยิงลูกนี้ก็ยังติดฟันไดเอาละครับทดสี่นาทีครับ four minute time ต่อจากนี้นี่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 นี้ไปร้อยเมตรสุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไปครับจะเป็นสิบคนของคุณราเชนหรือว่าสิบเอ็ดคนของคุณซานต้าเอาละครับดุมฟี่สร้างจังหวะลูกนี้โดนแย่งไปจะเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณซานต้าหรือเปล่าลุยส์ซัวเรสมาที่โมเมดซาร่าโรนัลดินโญ่กลับมาแล้วก็เรียบลอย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 โอ้โห เป็นสองประตูต่อสองครับที่คุณซานต้าจากระพบทำได้ฮะ ดูอีกครั้งครับจ่ายช่องแล้วก็เป็นเอ็มบัปเป้ครับจิ้มหัวเกลือเข้าไปลูกนี้ อะไรกันครับนี่นาทีบาปทำงานอีกแล้วคู่นี้ ดูครับโรนัลโญ่แล้วก็โอ้โหไม่มีใครประกบด้วยครับสุดท้ายก็เป็นเอ็มบัปเป้ครับแย่ขาจิ้มเข้าไปลูกนี้ เอาละครับเป็นสองประตูต่อสองที่คุณซานต้ากลับคืนสู่เกมแล้วครับในช่วงนาทีบาปจะมีบาปกว่านั้นหรือเปล่าครับหาครับได้สร้างจังหวะมาแต่ลูกนี้ไม่ช้านะผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาเก้าสิบนาที สรุปว่าคู่นี้ยังกินกันไม่ลงครับเป็นทางด้านคุณซานต้ายังเสมอคุณราเชนอยู่ที่สองประตูต่อสองฮะ โอ้โห
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's F M station.
สุดมัน เลยครับคู่นี้ จุดเปลี่ยน ของเกมเนี่ยก็ อยู่ที่จังหวะ ใบแดงของคุณ ราเชนแหละครับแม่ พอโดนใบแดงปุ๊บเนี่ยโดนจุดโทษด้วยนะแต่ว่าคุณซานต้ายิงไม่เข้าครับแต่ว่าสุดท้ายคุณซานต้าก็มาแก้ได้ครับยิงสองประตูรวดครับโอ้โหตามตีเสมอแล้วก็มาเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษได้แล้วครับ
Substitution for
เอาละครับสลับฝั่งกันอีกครั้งครับคู่นี้
is
กลับมาชมกันต่อครับเคลียร์ลูกเล่นมาแล้ว
Saliba.
เปลี่ยนออกซ้าย มา
Substitution in progress.
โอ้โหตอนนี้ก็จะเป็นคุณซานต้าแล้วครับที่ได้เปรียบเนาะ เวลาประมาณสามสิบนาทีในเกมครับเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยเหลือมากกว่าหนึ่งคนครับในสนามอ๋อฝั่งคุณซานต้าชนเสาอีกแล้วโอ้โหไอเสาไอเสาอีกแล้วแม่เสาที่สองของเกมนี้ครับโอ้โห เอาเกมไปกันต่อคุณราเชนจะได้สวนหรือเปล่าดึงหนึ่งจังหวะจับดึงครึ่งพลิกออกมาจ่ายช่องมาที่โยนครับจี้ออกมาแล้วครับดวลกับฟันไดแล้วก็ลูกนี้โอ้โหโคตรจะแม่นครับ เข้าสกัดที่บอลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะแม่ถ้าไม่โดนบอลเนี่ยอาจจะโดนจุดโทษอีกนะ เอาครับจี้ออกมาไม่ดีครับลูกนี้ เวล่า วิตินยาครับมงชงออกมาติดเวล่า มาที่โรนัลโญ่ตอกส้นออกมาจอเดียบาแต่ลูกนี้จ่ายเข้าในมาไม่ดีเท่าไหร่จะเป็นเกมของคุณลาเชนแล้วครับลูกนี้วิตินยาวนซ้ายวนขวาจับดึงครึ่งพลิกกลับมาที่วิล่าอีกครั้งหนึ่งได้นวดต่อเนื่องเอาละครับจ่ายช่องมาไม่ดีเท่าไหร่แล้วจังหวะนี้เอ็มบัปเป้จะสวนก็ยังสวนไว้ไม่ได้ครับกลับมาตั้งกันใหม่ที่จอร์ดี้อัลบา เอาครับดึงช้าบ้างครับมงชงออกมา เปลี่ยนออกซ้ายมาที่โรนัลโญ่วาดเข้ามาโค้งๆลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับยังไม่ได้จบ ปีเตอร์ชไมเคิลนะหัวยาวๆขึ้นหน้ามาเดมเบเล่เปลี่ยนออกขวามาโยนครับแล้วก็โดนปั๊มไปเสียจังหวะไปแล้วครับจะเป็นเกมสวนของคุณซันต้าหรือเปล่าครับเพจท้ายในช่วงครึ่งแรกของทดเวลาแล้วก็โดนแซะไปแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาไปเลยครับหนึ่งร้อยห้านาที ยังไม่มีประตูเกิดขึ้นนะคู่นี้มีโอกาสยิงเพิ่มกันคนละหนึ่งจังหวะแล้วครับแต่ว่ายังเปลี่ยนให้เป็นสกอร์ไม่ได้ครับ เอาละครับเรากลับมาชมกันต่อในช่วงครึ่งหลังของต่อเวลาพิเศษครับอีกสิบห้านาที วิตินยาครับงัดยาวๆมาหม่วงชงมาได้สวยครับลุยซัวเรสเก็บบอลโยวันครับลานแนนชิปมาที่ลุยซัวเรสลูกนี้ยังไม่ได้จบ ซาลิบาบวดยาวๆขึ้นหน้ามา เก็บไม่ได้ด้วยครับบอลมาเข้าทางฝั่งคุณลาเชนเดมเบเล่กลับมาโยวันครับไหลช่องมาที่เดมเบเล่ลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับจะคืนตัวเดิมลูกนี้แต่ว่าโดนปั๊มไปก่อนจะเป็นเกม quick counter ของคุณซันเอ๋ยซานต้าแล้วครับออกซ้ายมาที่เอ็มบัปเป้ดึงจังหวะวนมาซ้ายรอเพื่อนเติมจอร์เดียบามาแล้วแล้วดึงจังหวะนิดนึงแต่ว่าจ่ายไม่ดีครับจังหวะสองบอลยังมาเข้าทางแต่ว่าวิตินยาก็เอากลับไปครับจะเป็นเกมสวนของคุณลาเชนมาที่โยนเขาด้านขวามีเพื่อนรออยู่ด้านในครับเบียดไหลต่อไหลกับแบโกมี่ลูกนี้จ่ายมาไม่ดีครับแต่เอาครับลูกนี้ฝั่งคุณซันต้าจ่ายพลาดแล้วก็วาดโค้งโค้งลูกนี้ก็ยังลึกเกินไปครับโอ้โหดุมฟี่เนี่ยถลำเข้าไปในกรอบแล้วโอ้โห น่าจะเป็น เดมเบเล่หรือเปล่าเมื่อกี้ เอาครับบอลมาได้ต่อเนื่องครับมงชงออกมา มาที่เวลา วิตินยาครับผม พลิกมาสวยโอ้โหพลิ้วไปเฉยครับลูกนี้ดึงจังหวะนิดนึงไหลต่อไหลเบียดเข้ามาแล้วครับวิตินยาโยก double ซัดแล้วก็เลียบลอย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 โอ้โห สุดๆแล้วเพลงนี้ของคุณลาเชน แม่โคตรจะนิ่งครับจะนิ่งไปไหนครับเนี่ย แล้วก็ได้เฮแบบโกลาโซครับโอ้โห เดี๋ยวดูอีกครั้งครับพลิกมาสวยแล้วก็มีพื้นที่มีเวลาดึงจังหวะ double touch แม่แปรนิ่มๆเข้าไปเลยครับโอ้โห นาทีบาปเหมือนกันแหละครับ ดูอีกครั้งครับวิตินยาตูรามเนี่ยเอาไม่อยู่ครับโดยวิตินยาเนี่ยเผาเครื่องแล้วก็เผาอีกครั้งหนึ่งครับแบโกมี่สุดท้ายก็ยิงผ่านมือปีเตอร์ชไมเคิลเข้าไปครับ เอาละครับเป็นสิบคนของคุณลาเชนครับที่ทำได้ครับยิงประตูขึ้นนำเป็นสามประตูต่อสองโอ้โหเหลือจะเชื่อ เอาละครับเกมไปกันต่อแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาสรุปว่าเป็นทางด้านคุณเชนลาเชนจากคลับพอตเปอร์ครับเอาชนะทางด้านคุณซานต้าจากคลับพอตเปอร์ไปได้สามประตูต่อสองแบบสุดมันโอ้โห คู่นี้ครับเป็นคู่ชิงที่ครบรสครบทุกอารมณ์แล้วก็สุดมันจริงๆครับแม่ มีทั้งใบแดงมีทั้งนาทีบาปแล้วก็มีทั้งบาปในบาปครับโอ้โห เอาแล้วครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณลาเชนจากคลับพอตเปอร์ด้วยนะครับคว้าแชมป์สมัยที่สามของตัวเองไปครองได้สำเร็จส่วนทางด้านคุณซานต้านะครับยังหยุดที่หนึ่งสมัยถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ดี บี eFootball เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีความคิดเห็นกันยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้ส่วนใครสนใจสมัครลงแข่งขันก็มาสมัครกันได้นะครับที่เพจ ดี บี eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับผมวันนี้ ดี บี ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ